สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อเด็กหญิงพิริยาอัตตวัชระ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ห้อง 4 เลขที่ 33 ค่ะ วันนี้จะมาอัดคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการรักษาบาดแผลเปิดค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เราเอาน้ำเกลือค่ะ มาล้างบาดแผลกันค่ะ นี่ค่ะ พอล้างเสร็จแล้วให้ทาด้วยแอลกอฮอล์ค่ะ นี่ค่ะ ถูรอบๆแผลค่ะ เพื่อทำการฆ่าเชื้อโรคค่ะ เสร็จแล้วก็ต่อด้วยเบตาดีนค่ะ นี่นะคะ พอทาเสร็จแล้วก็แปะด้วยพลาสเตอร์ค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเข้าไปในแผลค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จบเพียงการนำเสนอเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ